ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สามราศีรวยกระทันหัน ซึ่งหมอไก่พาทินีได้เปิดชะตาสามราศี ความรวยไม่เข้าใครออกใคร จะสมหวังในเรื่องโชคลาภ แรงบุญหนุนนำ ทำให้ดวงดี โดยเฉพาะเรื่องการเงินค่ะ จะมีราศีไหนบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง ชาวราศีตุล เป็นราศีที่ชีวิตวุ่นวายในช่วงที่ผ่านมา บางทีมีปัญหาจุกจิกเข้ามากวนใจบ้าง แต่ตอนนี้ดีขึ้น พออุปสรรคหายไป โชคลาภและโอกาสทางด้านการเงินกลับมาแทนที่ ชาวราศีตุลมีเกณฑ์รับทรัพย์อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร ก็มีโอกาสได้เงินได้ทองมากในช่วงนี้ค่ะ สอง ชาวราศีพิจิก มีเกณฑ์เงินทับตัว โอกาสทางด้านการเงินจะเข้ามาในชีวิต มีโชคมีลาภเข้ามา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นลาภจากน้ำพักน้ำแรง แต่อาจจะติดอยู่นิดนึง ตรงที่ชีวิตของคุณต่อจากนี้จะวุ่นวาย อาจจะทำให้เหนื่อยบ้าง แต่รับรองว่าพอเห็นเงินในบัญชีแล้วจะหายเหนื่อยอย่างแน่นอนค่ะ สาม ชาวราศีมีน ดวงการเงินของชาวราศีมีน ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม หากหวังเรื่องเงินก็มีโอกาสสมหวัง โดยเฉพาะชาวราศีมีนที่ทำงานออนไลน์ งานต่างประเทศ หรือการเดินทาง จะมีโอกาสได้เงินก้อน แถมดวงยังมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากการลงทุนในช่วงนี้อีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ